อ้ายลาวไปไหลมองได้ปลามาซุมื้อซุมื้อ มื้อนี้ก็คือกัน ลาวก็เลยเอิ้นไปเอาปลามากินเด้อ ช่วงนี้ปลากำลังขึ้นจ้า อ้ายเพิ่นก็สิได้ปลาใหญ่มาเกือบซุมื้อเลย ยายวิก็เลยบอกให้อีตาเวทไปเอา อีตาเวทลาวก็เลือกมาเอาโตที่น้อยที่สุด ส่วนโตใหญ่ๆก็ให้อ้ายเพิ่นขายซะ ไปไหลมองก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ บ่แม่นว่าบ่มีเลย บ่ว่าสิเป็นค่ามองแน่เนาะ บางเทื่อก็ได้ซื้อมองใหม่ หรือสิเป็นค่าน้ำมัน ยายวิก็เลยบอกให้เอาโตน้อยๆก็พอเนาะ ขนาดโตน้อยๆก็ประมาณ 2 โลกว่าพุ้นละ พอได้ปลามายายวิก็เลยบอกอีตาเวทว่าหมักนึ่งเด้อ หมักแซ่บๆนึ่งใส่ผักหลายๆเนาะ กินกับตำแจ่วแซ่บๆ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซวดติ๊บเลยบาดนี้ ปลาน้ำโขงเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเนาะ เพราะว่ามันเป็นปลาน้ำไหล มันสิมัน ยายวิสิมักกินเมนูนึ่งปลาจ้า แล้วก็สรรหาตำแจ่วจ้าทุกคน บ่ว่าสิตำแจ่วพริกดิบ หรือสิตำแจ่วพริกแห้ง ยายวิเฮ็ดมาเบิด หรือสิตำเป็นแจ่วบักกอก ยายวิก็เฮ็ดมาแล้ว ถ้าบ่เป็นเมนูนึ่งก็สิเป็นเมนูก้อย ก้อยปลาคั้นใส่ไข่มดแดง หรือบ่ก็สิเป็นก้อยปลาคั้นใส่บักนาว ก้อยเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปคั่วเนาะ ยายวิมักมักลักษณะนี้ นึ่งปลาของยายวิมื้อนี้ก็สิมีผักหลายเติบจ้า บ่ว่าสิเป็นหมากบวบ หมากน้ำเต้า แล้วก็ใบชูรส
คะน้าไชยาหรือใบชูรสเนาะ เก็บอยู่ข้างฮั้วของเฮา ตอนนี้เพิ่นถืกฝนเนาะ ออกยอดงามๆ ผักบุ้งแก้วยายปุงเพิ่นเก็บมาให้
ผักบุ้งแก้วตอนนี้กำลังงามๆจ้า กำลังทั้งยอดเลยจ้า ยายปุงเพิ่นก็เลยเก็บมาอ้าง เพิ่นบอกว่างาม
พอดีเลย ยายวิก็เลยเอามาใส่นึ่งปลาซะ
นึ่งปลาสุกแล้วจ้า ผักเยอะแยะเลย หมกไข่ปลาเมนูเสริมจ้า เมนูนี้เฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ไข่ของมันหลายๆ อีตาเวทลาวก็เลยหมกเนาะ หมกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว กินตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ แต่ว่ามันยังบ่เบิดเนาะ เพราะว่ามันหลายคัก แบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้นำแน่ก็ยังบ่เบิดเลย มื้อนี้ยายวิสิตำแจ่วพริกแห้งจ้า เปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะ ตำแต่แจ่วพริกดิบมาหลายคลิปแล้ว คลิปนี้ก็เลยตำแจ่วพริกแห้งแน่ แจ่วพริกแห้งก็เฮ็ดคือกันกับแจ่วพริกดิบนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากพริกแห้งมาเป็นพริกดิบ แล้วก็ใส่หอม กระเทียม มะเขือเทศคือกันเลย ยายวิก็สิเอาพริกแห้งลงไปคั่วซะก่อนเนาะ เพราะว่าพริกแห้งมันสุกเร็ว หลังจากนั้นยายวิก็เอาหอมกระเทียมลงไปคั่วจนสุก คั่วหอมกระเทียมจนสุกแล้วก็เอามะเขือเทศลงไปทีหลังเลย เพราะว่ามะเขือเทศมันเป็นน้ำเนาะ เวลาเฮาคั่วก่อนมันก็สิเฮ็ดให้กระทะไหม้ เสร็จแล้วเฮาก็เอามาตำจ้า ก่อนอื่นเฮาก็สิตำพริกซะก่อนเนาะ ตำให้ละเอียดไปเลย หลังจากนั้นก็เอาหอมกระเทียมเทลงไป ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำจนเฮาพอใจแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอามะเขือเทศเทลงไป มะเขือเทศนี่เป็นอีหยังต้องทีหลังหมู่ตลอดจ้า เพราะว่ามันมีน้ำ มันก็สิกระเด็นเข้าตาเฮาได้เนาะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสจ้า ปรุงรสก็บ่ยากเด้อจ้า ใส่แค่ผงชูรสแล้วก็ปลาแดกตอน เป็นหยังจั่งใส่ปลาแดกตอน เพราะว่ายายวิมักฉีกปลาแดกตอนจ้า ใส่ปลาแดกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยมะนาว ตำแจ่วมันก็ต้องมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ มื้อนี้ยายวิใส่น้ำมะนาวแทนน้ำมะขามเปียก แล้วแต่ไผมักส้มหยังเด้อ สิใส่ส้มหยังก็ได้ทั้งนั้น เอาแบบสะดวกสบายของไผของมันก็แล้วกัน ตำแจ่วยายวิก็เสร็จเรียบร้อยจ้า หน้าตาก็เป็นลักษณะนี้ละจ้า แดงแน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นตำแจ่วพริกแห้งเนาะ หน้าตาของมันก็เลยแดง ข้าวเหนียวคุ้ยอร่อยแซ่บแน่นอนเลยจ้า ตำแจ่วนึ่งปลาของยายวิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นึ่งปลาของยายวิก็จัดขึ้นจานให้เรียบร้อย จัดให้งามๆ มันสิได้กินแซ่บๆเนาะจ้า ที่สำคัญเนาะ เฮาเป็นครีเอเตอร์ เวลากินหยังก็ต้องจัดขึ้นจานให้มันงามๆ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปซะก่อนเนาะ จั่งกินได้ <laughs> ก็เป็นตาอยากหัวเนาะจ้า สุเจ้าว่าบ่ เอ้า ก็อย่ามันเถาะ ชีวิตครีเอเตอร์ก็ต้องเป็นแบบซี้อยู่แล้วเนาะ มา มา มาจ้า มากินข้าวกับยายวิ นึ่งปลาตำแจ่วของยายวิเสร็จแล้วจ้า กินกับข้าวเหนียวนิ่มๆ ฮ้อนๆ รับรองอร่อยแน่นอน